ก็ทางเข้าบึงโขงหลงครับ
อีก600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข202
อยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงครับตรงนี้เป็นแหล่งน้ำหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ บางคนเขาว่าสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำโขงเคย พัดผ่านมาทางนี้นะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 202
แล้วก็ตอนหลังก็ ขออภัยครับตอนหลังก็ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนเส้นทางไปนะครับตอนนี้เลี้ยวเข้า2026เข้าอำเภอ บึงโขงหลงนะครับแล้วก็มีหาดคำสมบูรณ์นะครับจะเป็นหาดทรายเล่นน้ำได้ นะครับมี ร้านค้าขายอาหารมีบริการต่างๆเหมือนชายทะเลทั่วไปนะครับนี่อยู่ตรงแยกที่จะเข้า
นี่จอยภูลังกา
อำเภอบึ
เนี่ยเหรอ
ภูเขาลูกใหญ่
งโขงหลงครับผมเมื่อก่อนอยู่จังหวัดหนองคาย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 2026 อีก 5 กิโลเมตร
นะครับ2026
ตอนนั้นมาเที่ยวบึงโขงหลงอ่ะ ล่องเรือ ที่ถ่ายวัดที่อยู่ข้างบนภูลังกาได้เลยอ่ะ มองเห็นอ่ะ
พี่บอยเคยมาแล้วเหรอ
เคยมาครั้งหนึ่ง
นี่ภูลังกา
ใช่
ครับภูลังกาครับนะ
อุทยานแห่งชาติภูลังกา
อุทยานแห่งชาติภูลังกา
ชื่อนั้นไม่มาเยอะ
แล้วก็ข้างบนมันจะมีวัด ชื่อเนี้ยชื่อ อะไรสักอย่าง ชื่อภูลังกาเนี่ย
ที่มีป้ายแยกเข้า
อีก 500 เมตร ขับต่อไปยังถนนหมายเลข 202
น้ำตกถ้ำพระด้วยนะครับ นี่ครับ 4015 เนี่ย ไปที่น้ำตกถ้ำพระนะครับ บ้านบ่อพนา น้ำตกถ้ำพระนี่เป็น น้ำตกใหญ่ของ จังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นช่วงที่มีหน้าน้ำนี่ จะเหมือนสวนน้ำขนาดใหญ่นะครับใหญ่จริงๆครับถ้าใครมีโอกาสมา
เดินทางต่อไปยังถนนหมายเลข
บึงกาฬก็แนะนำครับน้ำตกถ้ำพระ
2026 อีก 4 กิโลเมตร
นี่มาถึงแยกหน้าอำเภอนะครับ
แต่เราต้อง
เทศบาลตำบลบึงโขงหลง
ตรงไปก่อนใช่ไหม
ตัวบึงโขงหลงนี่เข้าไปด้านนู้น
ใช่
แล้วไปหาดรู้สึกจะเลยไปหน่อยนะ
ไม่สัญญาณลอสไป โอเคตรงไปก่อน
โต๊ะมันต้องเห็นป้าย แต่ตัวไอ้ หาดมันจะใหญ่มาก
นี่มีที่พักครับอะไรในห้วยทราย ฟรี Wi-Fi ครับ
โอ้ยยังบอกอีก2 กิโลเลย
วิ่งเส้นนอกเนาะไม่ต้องตัดเข้าข้างในเนาะมันแคบ มันมีทางที่ตัดเข้าไปในข้างในอำเภอได้ด้วยแต่เราจะวิ่งเส้นนอกใช่ไหม เดี๋ยวขากลับถ้าอยากดูค่อยตัดเข้ามาแล้วกัน
บ้านดงสว่าง
มีน้ำตกด้วยเว้ย
อันนี้วิ่งข้างนอกไปก่อน ฮะ
น้ำตกกินนารี
ตกกินนารีด้วยเว้ย
วัดเบอร์กินนารี
เป็นยังไงวะ
นี่ครับก็ถึงตัว ด้านนอกของอำเภอบึงโขงหลงนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ไปทะลุน้ำตกเจ็ดสีไปทะลุภูทอกได้
อืม
ทางนี้ก็เข้าไปได้แต่มันผ่าเข้าไปในหมู่บ้าน
เยี่ยมเยี่ยม
อุ้ยตรงนี้เขามีเจนเนื้อย่าง
โรงเรียนอนุบาลสารสิทธิอำนวย
มีเจนอีกแล้ว
อยู่บ้านโพหมากแข้งครับตรงนี้
โอ้รถบรรทุกเพียบ เราไม่เห็นป้ายชื่อ
มีการทำทางอยู่
เดี๋ยว
ยังไม่มีป้ายเลย
ขับตรงไปเดี๋ยวมันจะเป็นทางแบบมัน จะเป็นทางแบบบังคับเลี้ยวขวาเป็นโค้งบังคับอ่ะ
อืม อ๋อโค้งหน้ามีโค้ง
นี่ครับหาดคำสมบูรณ์เลี้ยวขวาครับ3009ครับทางหลวงชนบท
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทบก3009
ถ้าตรงไปก็จะไปเซกาครับอันนี้ไปทางภูกระแต ไปทางน้ำตกเจ็ดสีครับผม เส้นที่อยู่ตรงนี้2026ครับแล้วก็ อันนี้ก็มาที่
ว้าว
นี่ครับ
เดินทางต่อไปบนทางหลวงชนบทบก 3009
บึงโขงหลง มีป้ายนะครับหาดคำสมบูรณ์น้ำตกเจ็ดสีวัดภูทอกครับเส้นนี้ก็ไปได้
บึงโขงหลง โขง ชื่อเขียนแบบแม่น้ำโขงเลย
ไปน้ำตกชะแนนน้ำตกถ้ำพระก็38 33 กิโลครับ
อีก2 กิโลเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
Yes. เตรียมชุดเล่นน้ำ
นี่ก็ ไปจุดพักรถนะครับ
เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยวก่อนตรงไหน
750
โอ้ติดป้ายไกลๆกิโล
อีก600 เมตร เลี้ยวขวา
พี่จิ๊บเคยมาแล้วใช่ไหม
นานมากแล้ว เป็น10 ปีขึ้น
แต่หาดนี้พี่ยังไม่เคยมา
เลี้ยวขวาแล้วมุ่งสู่จุดหมาย
มันเป็นทางลงหาดมันลงได้ตลอดอะ แล้วแต่ว่าลงหาดไหน
โอ้โห ร้านนี้วันเยอะ
นั่นแหละคือมีป้ายตลาด
อืม อ๋อ
ของคนนั้นแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าอะว่าจะลงตรงไหน
พระเจ้า เอาวะ
ศรีเจริญชลดาเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน่อย ครับก็ลงมาเป็นที่พักเป็นอะไร เป็นร้านอาหารของแต่ละเจ้านะฮะ ก็ดูจากที่จอดรถเลยแล้วเนี่ยช่วง หน้า แล้งหน้าอะไรที่เขาเล่นน้ำกันเนี่ยก็คงจะ มีคนมาเยอะเลยนะครับ
เงียบแท้นะครับ
เขาไม่ได้ขายหรือเปล่าเนี่ย
เปิดมันเนี่ย ไม่เงียบจัง
อืม โอ้โหนี่
ปิด
ร้านถัดไปมีรถจอด
ร้านปิดเว้ย
เออ
ไปร้านที่บนนู้นแล้วกันข้าง
ในร้านปิด เดี๋ยวไปดูอีกที่ครับแต่เราเห็นมีที่
อืม
นั่งริมน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนบ้านคำสมบูรณ์นะครับที่มาของ หาดคำสมบูรณ์นะครับจริงบึงโขงหลงนี่กว้างนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีหาด นี่ครับป้ายต่างๆนี่ก็
โอ้โห
ลองมาสำรวจดูครับ
เยอะจัง เยอะ
ดูร้านเข้าไป ปุ๊กปิ๊ก ร้านแม่หนูปลาเผา ฟองเบียร์นะครับ ตรงนี้เป็นป่ายางนะครับไปทะลุไปแพสำราญแม่บัวปลาเผา ไม้เอกสุดาปลาเผาตรงนี้รถเยอะนะ
อืม
แม่ประนอมปลาเผาบันเทิงนาวา มีคนเมื่อกี้ด้านนู้น น้องอิงปลาเผาทางลงหาด
ไหนจะหมด จะหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
นะครับ ยาวไปนะครับมีหลายอัน
อืม
มีเห็นนี่เรือนำเที่ยวด้วยนะครับมีป้ายเดี๋ยวผมถ่าย เก็บเอาไว้ว่าเบอร์นะครับ
เออ
ร้านอ่ะเยอะเลย
นี่ครับก็ ริมน้ำครับ มีเป็น ที่นั่งโต๊ะนั่งนะฮะ โอ้มี banana boat ด้วย นู่นนะครับเจ็ตสกี banana boat นะฮะ นี่ชาย